แต่ของมึงขาดจักเทื่อจักอันแล้ว
โอ้อันนี้มันกระบางเนาะอีนี่ก็ได้ มันบางๆนึง ถามไลน์ถามมันว่ามันซักเสร็จแล้วแล้วหรือยัง
ไอ้
ไอ้ตาย
โอ้ยก็สิบ่แม่นแล้วล่ะบ่ปานนี้
มันซักดีบ่สันดิ
แม่น
มันซักดีคืออยู่ทั้งนี้บ่
เออ
เฮ้ย เขียนอัน เขียนสลากมาให้นะเด้อ
สลากยังเดียว
เขียนเลข0ถึงเลข9แม่นสิจับหวยวะฮอดมื้อใกล้สิออก
ให้แมวจับสิ
สิจับเองนี่ล่ะ
เอา ว่ามันสิให้แมว
บ่ อีหยังมันสิดีซ้ำจะขอบจับเอง
เออ
<laughs> ถ้าถือคือเขาได้เปลี่ยนผ้าดัง จับเที่ยนี่ก็ถือจับเที่ยนั่นก็ใกล้เคียงอยู่นั่น จับไปจับมาสิบ่ดังปะโถบ่ <laughs> งวดใดก็อั่นพอยามนั้นก็สิบ่มีล้ออยู่นะงวดนี้ล้ออยู่นะสิบ่อันแม่น้ำหนึ่งก็มีแล้วเฮาก็แม่น้ำหนวกตัวบัด <laughs> แม่นบ่ล่ะมึงว่า
คักเนาะ
ประชันกันระหว่างแม่น้ำหนึ่งกับแม่น้ำหนวกไผสิแม่นกว่ากัน เอาอันนุ่มกันใช้อัน น้ำหนึ่งเขียนอีหยังให้เขาสรุปแล้ว
จักเฮาก็บ่ได้เบิ่งต้องไปถามไอ้ เห็น
ครับพี่กะเลียงสิมันคือนานมาแท้
เห็นมัน แม่นอนนอนแล้วบ่ปานนี้นะ3 ทุ่มครึ่ง
เฮ้อ
3 ทุ่ม 4 ทุ่ม
เอาปกติมันมาจากทุ่ม
มาแล้ว2 ทุ่มก็มาแล้ว
คือบ่เห็นรถมันคือบ่เห็นห้องใส่สั่น
มาแล้วประมาณแล้ว
แม่นบ่
บ่เห็นมันซื่อๆดอก ไปหามันตั้ง
ไลน์หามันดู ไลน์หาจังไดก็ยังว่าเล่นอยู่
เดี๋ยวสิ ไล่หามัน แม่นนอนเบิดแล้วบ่มีแต่ผู้นอนเบิดแล้ว
ร้านเจ๊หมวยเพิ่นเปิด อยู่ไสเพิ่นก็ได้ขายเนาะ
อืม
แนวของมันกะกระจุกกระจิกมันเป็นของที่คนใช้อะเนาะ
แม่
ที่เด็กน้อยนักเรียนไว้ใส่ไว้หยังเขาใช้กันเนาะ มันก็ขายได้ตลอด
ไปได้ตลอด
อืม
เห็นมาซื้อตลอดเลย
แม่น
คนเขาคนออก
แล้วราคามันก็บ่สูงหลายอะนะ
ใช่
ราคามันก็พอจับต้องได้จั่งซี้เนาะ
อืม
มันอ่านหยัง
ยังไม่มีใครอ่านเลยเขานอนหรอบ่า
บ้าเหรอ
จริง4 ทุ่มแล้วนะจ๊ะ
ยายแตงอยู่ไสนี่มื้อนี้
ไม่เห็น ยังไม่รู้แม่เขาพากันนอนหมดแล้ว4 ทุ่มแล้วเนี่ยไม่มีใครอ่านเลยนี่ นอนหมดแล้ว
เลขรางวัลที่หนึ่งนี่มึงคันห่ามึงย่างกลับบ้านมึงอย่าลืมไปเทอาหารไว้ให้แมว
เฮ้จังไดมันอยู่ในเฮือนน่ะ
อ๋อคือเอาไว้พู้น
อาหารมันน่ะ ในเฮือน
ว่าตาหน่ายแท้ มื้อที่หมู่สูไปขอนแก่นกูย่างไปเบิ่ง อาหารบ่มีจักเม็ด
บอกเอ้าไม่ได้เทไว้ให้มัน
มันเทข้าวไว้เต็มกระตาขนมกินปู้ลู่อยู่
อ๋อ
บัดนี้กูย่างไปกูเลยไปเอากูก็ถืออาหารเม็ดกูไปเบิ่งมันกินว่าซั่นมันหิว
เขาไม่ค่อยกินเลย
เขาบ่ค่อยกินแนวแมวเขาเจ้าเลี้ยงอันอาหารเม็ดมันมาเนาะ
เลี้ยงอาหารเม็ดแมนเขาเอาอยู่
มันเคย
เพราะว่าเขาเลี้ยงอาหารเม็ด
อืม
แล้วก็อาหารเปียก มันมักตัวอาหารเปียก
เอาก็ธรรมดาอาหารเปียกมันก็ดีกว่าอาหารเม็ด เพิ่นมาขายหยังเตี้ย
ไม่รู้ ไปแมงทอด มึงดูร้านเขาปิดร้านเมื่อไหร่
ร้านใดผู้ใดส่งมา
เออ ไอ้ตาย
ว่า
ซักดีตรงซักปี
คักแต่ดอกของฟรีนั่น ซักดีบ่ล่ะ
ดี
14 กิโลติ14 กิโลติอัน40น่ะ คนเฒ่าโซกัน อันสมัยโบราณอันเขาเจ้าเข็นฝ้ายท่าผู้บ่าวเนาะ อันปีอัน2564ผู้เฒ่านั่งเล่นโทรศัพท์ท่าผู้บ่าวยามใดสิมีบ่าวมาหาล่ะ รึผู้บ่าวก็นอนเบิดแล้ว <laughs> ผู้บ่าวย้านโควิดเขาก็เลยนอนเบิด
วาวใส่นอ โอ้
เขาสิขึ้นป้ายอีกติฮื้อเปียร้านเจ๊หมวย
ใช่แล
โอ
้ว้
ยเนาะ คันขึ้นป้ายแล้วเขาก็ต้องมีไฟส่องป้ายแม่นบ่ล่ะ
อืม
ก็สิงามของเขาติ เจ๊หมวยเจ๊หมวยคนมีเงินน่ะเนาะย้ายเสาไฟย้ายหยังก็ย้ายได้
ง่ายได้
มันก็บ่งามอีหลีล่ะเสาไฟอยู่กลางบ้านเฮ็ดโกโดอยู่เสาเดียว มันคือจุดธูปปักธูปอะเนาะ
อืม อืม
มาปรับปรุงมาแต่งคนมีเงินน่ะเปียเนาะ
อืม
อาคารมันแข็งแรงอยู่แล้ว ตัวคานมันน่ะเนาะ
อืม
ตัวคานมันแข็งแรงอยู่แล้ว มาทุบนั่นมาทุบนี่ปุ๊บก็ปรับปรุงเฮ็ดให้มันแข็งแรงขึ้นมันก็เลยเบิ่งงาม
อืม งามนี่แหละแวว
งามแล้ว
อืม
ผู้ใดก็ว่างามบัดนี้ก็เพิ่มมูลค่าเด้บัดนี้
เข้าไปข้างใน อันเสาน่ะเขาเจ้าก็ คานเขาก็ต่อขึ้นนี่แหละแววเขาก็เฮ็ดยัง
ต่อขึ้นแบบใดบ่เข้าใจ
เขาหาเหล็กเสริมเอาเหล็กเสริมพร้อม ที่เขาตัดคานออกตรงกลาง
อืม
แล้วก็เอาเหล็กเสริม
หม้องเสากลางนี่เป็นเซิร์ฟใส่เหล็ก
ใส่เหล็ก
ตัดเสาเก่าออกแล้วใส่เหล็กแทน
ใช่
เพื่อมันสิได้ยกสูงขึ้นได้ติ
ใช่ มันยกสูงขึ้น
มากินแกงอ่อมบ่มื้ออื่นถามมันดู อ่อมน้อยๆกินกับข้าวเหนียว คือแซ่บ แท้ งามปานนี้ก็บ่ได้ผัวนำเขาหรอกเนาะ
<laughs> เขาว่าเป็นนะจ้า
บ่เป็นเลยจ้า
เขาว่าเป็นนะจ้า
คำถามคำว่าบ่นี่อย่าใส่ออ่างแหม
เอาเหรอ
มากินแกงอ่อมบ่นี่ บ่ใบไม้ไม้เอกซื่อๆคันบ่ใบไม้ไม้เอกออ่างน่ะ
บ
บ่อที่เป็นบ่อน้ำ
่ <laughs> เหรอ เฮ
อัน้
ย
ร้านยำเขาขายได้บ่ล่ะเปีย
โอ้ก็ได้แล้วเนาะ
แม่นบ่กูคือบ่ใครเห็นคน
รถแก๊บ เอาแก๊บมาซื้อเด้
คันแก๊บมาซื้อเขาขาย20 บาทบ่บัดนี้
เขาบ่รู้ ไม่แน่ใจ
ใส่เขาว่าคันห่อส่งข้างนอกเขาขาย 60
30 เอาเหรอ บ่จะซื้อใส่กล่อง
เหมือนจะอาหารจานเดียวอ่ะ
เออ ไม่รู้เดี๋ยวเราก็บ่เคยซื้อ
เอา
ก็สั่งดูสิ ลองดิลองดิ
เฮ็ดบ่เป็นเนาะ
ลองนะแก๊ป สั่งแก๊ปมันก็จะมีราคาอยู่ชื่อ ไหนวะ
สู่คือจั่งบ่อันเอาแอปที่มันจำเป็นมาไว้อยู่หน้าเดียวรวมกัน
ขี้คร้าน
โอ๊ย
ร้านอาหาร กินอะไรดี ร้านอะไรวะน่ะ
ร้านยำ
ไม่ใช่ ร้านยำอะไรล่ะยำอ้วนดำเหรอ
ไม่รู้สิ ยำจอหอก็ว่าอย่างงั้นเถอะวะ
เหรอ
ยำเว้นวรรคจอหอมันก็สิขึ้นเองแหล้วเนาะ
ยำ ไม่ใช่ยำอ้วนดำ
เลือกเขตพื้นที่ก็ได้เด้อล่ะเปีย
เออ อ้วนดำ ชื่อร้านอะไรไม่รู้ จำไม่ได้
โอ้ยคืออยากกินตำบักแตงบัดใดอะเปียเอ้ย
ไง
อือ ตำบักแตงแซ่บๆอันที่เฮาตำมื้อนั่น น้ำปลาร้าที่กูต้มน่ะเฮาต้องเหยาะผงชูรสกับน้ำตาลหน่อยหนึ่งมันจั่งแซ่บมันสิดึงขึ้นมาเนี่ยมันสิดึงรสชาติขึ้นมา
นี่ไงนี่ไง ร้านอ้วนดำตำยำ ปางตาย
ปางตาย
เดี๋ยวสิ นี่29 บาทเอง
29 บาทเอง
แต่ไม่รู้ว่า
มีเบอร์โทรเขาบ่
นี่ดูจัดส่ง15 นาที มีโปรโมชั่นด้วย อันนี้หมูปิ้ง หมูปิ้งโบราณไซส์70
ใส่ไง
เออ ไซส์ M 50อ๋อ
อืม เข้าไปเบิ่งอันเมนูของเพื่อนสาวดูร้านผัดไทยอ่ะ
เพื่อสร้างใช่ไหม ชื่อร้านอะไรฮะ ขวัญไม่ได้เขียนอยู่นี่ขวัญผัดไทยกุ้งสด
โอ้ย เออ
ปิดร้านเลย
ปิดร้านแต่ว่าเราก็เบิ่งเมนูได้บ่แม่น
ไม่ได้ ดูไม่ได้ปิดชั่วคราว
คือว่าปิดชั่วคราว
ก็ปิดไงตอนนี้เขาปิดไง
อ๋อเออเดี๋ยวเบิ่งแม่นอันนี้แม่นอิหยังนี่นี่แม่นหยัง
อันนี้โปรไอสปาเกตตี้ผัดขี้เมาบวกเป๊ปซี่ อันนี้ทางเป๊ปซี่เขาทำให้
อ๋อ
แล้วก็ผัดไทย60 บาท ผัดไทยหมู50ผัดไทยไก่50ผัดไทยวุ้นเส้นบอก
กูเขียนเองอะนะ กูเขียนเอง
ผัดไทย ผัดวุ้นเส้นขี้เมา50โอ้ยโอ้ยอีนี่อยู่ไหนหรอ
โอ้ยมันลงไปแล้ว
จริง
เอ
ไม่เขาหอย อีนี่ก็ได้เนาะ
อย่าเรียก
ยามันเขาหอย
จับมันมาแกงอันนั่น
ยามันเขาหอย
เอาแค่นี้ก็เด้อพี่น้องเด้อนั่งถาผู้บ่าวคือสิบ่ได้คือสิบ่เข้าท่าดอกมื้อนี้ขอตัวไปนอนก่อนจ้ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะจ้าหญิงเปีย
นางค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ไว้เจอกันมื้อหลังนะคะ